มะเขือเทศส้ม มะเขือเทศส้มตำ นี่เหมาะมากเลยที่จะเอาเก็บ ไปจิ้มกิน ตำส้ม กินสดๆอร่อยมากเลยนะ แต่ เราจะเก็บไว้ถ่ายคลิป <laughs> นี่เอาไปโรยไว้ได้งอกมาเต็มไปหมดแล้วเห็นปะ งอกมาเพียบเลย นี่คือมะเขือเทศ ที่เราเอามาโรยๆไว้คือเด็ดจากเนี้ยแล้วเอามาโรยไว้นู่นด้วยนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นี่ก็มะเขือเทศส้มบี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 โรยๆเราจะบอกเสมอว่าถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรง เดี๋ยวก็งอกมาเองอ่ะ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ไหนที่มันแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดแต่เราว่าเพาะจากเมล็ดก็ดีละ เพาะจากเมล็ดเขาแข็งแรงเขามีรากแก้วไง เด็ดไปกินบ่อยๆอร่อยดี ไหนลูกนี้อีก พอสุกแล้วก็บี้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 หวานหวานลงดินก็ได้ เอาไปหว่านตรงไหน เดี๋ยวก่อนไปหาดินหว่านกันนะ เด็ดอีกสัก ลูกหนึ่งเว้ย มันน่ากินนะมันน่ากิน <laughs> มันน่ากิน ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างนะมันก็งอก พองอกเสร็จทำไงอะเราก็ หาที่แยก เนี่ยในนี้อาจจะไว้ไม่กี่ต้นพองอกมาแบบนี้ไว้ไม่กี่ต้นหรอก ไปแล้วพอดีมาเห็น ก็ถ่ายซะหน่อยถ่ายไปนะจ๊ะทุกคน เนี่ยถ่ายคลิปสั้นสำหรับคลิปยาวถ่ายวนไปได้นะ สวยงามจริงๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ อันนี้ก็พีนัทบัตเตอร์น้องหนวดที่ตัดกิ่งปักชำไว้เนี่ย ใครสนใจ มอน ไม้ด่างไปที่ช่อง น้องหนวดช่องเดโชสุขอิน ช่องน้องเอ9 9เกษตรอินทรีย์กระท่อมก็ไปที่ช่องแม่บีปลูกผัก อ้อยก็ไปที่ช่องสาวน้อยทำสวน แล้วก็พืชผักต่างๆพืชไม้มงคลก็ช่องน้องหนวดกับช่องบ้านไร่พยอมนะคุณหน่อยอ่ะ บอนสีก็ไปที่ช่องน้องโอนใจรักเกษตรตามไปกดติดตามนะพวกเรา กดติดตามทุกช่องที่มีคำว่าสวนมีคำว่าเกษตรฟาร์มไร่ ปลูกผักอะไรเงี้ยจะได้ความรู้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมสำหรับมือใหม่หัดปลูกนะจ๊ะ โอเคสู้ไปด้วยกันเด้อ แค่นี้นะ